นี่น้ำมันปล่อยลงมา10มันจะพัดสั่งโรงงานมันปล่อยลงเบิด
ที่เห็นนี่คือน้ำอะไรครับ
ฮะ
น้ำอะไรที่เห็นข้างล่างเนี่ย
นี่น้ำมาจากโรงงานน้ำกำมะถัน
อ๋อ
นี่น้ำกำมะถันลงมามันก็ปล่อยลง
นี่มีกลิ่นฉุนแรงมากเลยครับกลิ่นเนี่ยน้ำเหม็นเขียว
กินไปฮอด 3ถึง4 กิโล
เนี่ย
ไปฮอด 3 ถึง
น้ำ
4 กิโลเมตรนี่ กินเราเกิดโรคแตะก่อนนี่บ่เคยมีเบาหวานบ่เคยมีมะเร็ง
และน้ำ
เพราะเมื่อนี่เบาหวานเต็มบ้านมะเร็งก็มีหลายแล้ว
น้ำที่ปล่อยลงเนี่ยก็คือจะวิ่งทะลุ
น้ำกำมะถันจากโรงงาน
พามาดูฝั่งนี้หน่อย นะ
ปล่อยลงมา
ข้าม
นี่
เนี่ยมันจะข้ามถนนมาที่เห็น
มันข้ามถนนมานี่
ข้ามถนนมานะครับ
ปล่อยระบายลงมา
ข้ามถนนมาก็จะมาทะลุฝั่งนี้
ไปฟังนี่
ทะลุฝั่งนี้กลิ่นนี่ฉุนนี่เหม็นมากเลยครับ ฮะ ลงไปแล้วก็
มันจะลงไปเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยหลวง
ลงไป
เพราะว่าไปฟ้องเรียกร้องชลประทานแล้ว
อืม
เขาก็ แค่มาติดตามแล้วก็เงียบไป
อืม
บ่รู้ว่ามันสิกินใต้โต๊ะหรือสิกินเงินอิหยังก็บ่รู้
อืม
เพราะว่านี่มันก็คันชาวบ้านสิ ลุกขึ้นมาประท้วง คือว่าหั่นล่ะ มันก็เห็นแก่ตัวแน่มันก็นั่นแน่จักสิว่าจังได
อืม
แต่ว่าผลกระทบมีแต่ผมคนเดียวมีไปเบิดล่ะแต่เขาเอา
อืม
ก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามาดูแลแน่
อืม
มาเบิ่ง
นี่กลิ่นฉุนแรงมากนะครับนี่เหม็น
กินไปฮอด 3-4 กิโล
เหม็นมากเลยเหม็นกลิ่นเน่า ซึ่ง
4 กิโลเน่ากำมะถัน
ไปนี่ก็คือจะลงไปประมาณสักไม่ถึงประมาณ500 เมตรจะเป็นเขื่อนครับ
ประมาณ 500 เมตรเป็นเขื่อน
เขื่อนที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ครับ
เราได้พากันไปเบิ่งหม่องเขาเจ็บก็เก็บน้ำมันก็เฮ็ดโอเคแต่ว่าถึงเวลามันก็ปล่อยลงเบิด ปล่อยลงเบิดเดี๋ยวเราพาไปเบิ่ง